MUFU รุ่น V สิบเอ็ด S Pro กล้องติดหมวกขนาดกระทัดรัด มาพร้อมแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง สิบห้า ชั่วโมง ถ่ายวิดีโอ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล พร้อมกันน้ำที่ระดับ ไอ พี หกสิบหก และมีฟังก์ชันบันทึกฉุกเฉิน เหมาะสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ กล้องรุ่นนี้มีความละเอียดวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที เซ็นเซอร์ภาพ ซีมอส ขนาด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสงกว้างสุด เอฟ หนึ่งจุดแปด ช่วยเก็บแสงได้ดีในที่มืด พร้อมเลนส์มุมกว้างคู่แบบโฟกัสคงที่ ช่วยให้เก็บภาพได้ครอบคลุมรอบตัว มาพร้อม G Sensor แบบ สาม แกน รองรับการตรวจจับการล้ม และบันทึกอัตโนมัติในเหตุฉุกเฉิน พร้อมฟังก์ชันล็อกไฟล์ ช่วยเก็บช่วงเวลาสำคัญโดยไม่สูญหาย แม้เกิดอุบัติเหตุ มีแบตเตอรี่ในตัว ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง สิบห้า ชั่วโมง รองรับการทำงานที่อุณหภูมิระหว่าง ลบสิบ ถึง หกสิบ องศาเซลเซียส รองรับ Wi-Fi ในตัว โดยสามารถควบคุมและดูวิดีโอผ่านแอป MUFU บนมือถือได้ รองรับทั้งการตั้งค่าถ่ายภาพ และยังสามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังป้องกันน้ำได้ที่ระดับ ไอ พี หกสิบหก สามารถป้องกันได้ทั้งฝุ่นและน้ำแรงดันสูง กล้องติดหมวกมีไมโครโฟนในตัว บันทึกเสียงขณะเดินทางได้ พร้อมรองรับ ไมโคร เอส ดี การ์ดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัด มีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสิบแปด กรัมเท่านั้น สามารถติดตั้งบนหมวกกันน็อคได้อย่างไม่เกะกะเลยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ